ตั้งใจสวดก็รวยแล้วล่ะ
ครับ หลายคนถึงชีวิตเปลี่ยนแค่มาสวดมนต์เนี่ย
หลวงตาแนะนำหลายคนนะ
ครับ
บางคนนี่จดจ่อจริงๆนี่ ชีวิตดีมากเลย
แล้วถ้าเกิดสวดไปเรื่อยๆเนี่ยครับเขาบอกว่า ทุกคนต้องไปบวชนะฮะหลวงตา
ไม่จริง บางคนยิ่งสวดยิ่งผัวเยอะ
อันนี้ดีใช่ไหมฮะ
อ้าว
เขามีเสน่ห์นะฮะมีเมตตา
ทำไม เลือกได้ไงเลือกได้ไงทุก
เลือกได้
ใช่
เมื่อก่อนเป็นผู้ถูกเลือก
มันไม่บุญจะทิ้งมันหาคนใหม่ไง
นะครับ
มันมีพลังงานอยู่แล้วไงจักรพรรดิไง
อ๋อ
จักรพรรดิอยู่ในโลกเข้าใจไหม
ครับ
จักรพรรดิท่านมี เมียกี่พันคนล่ะ
ไม่มีประมาณ
โอ้ประมาณได้ที่ไหนอ่ะ
ครับ เพราะเมื่อก่อนเราอาจจะมีคลื่นของความหงุดหงิดอารมณ์เสีย แต่พอมาสวดมนต์เราคลื่นเราเปลี่ยน
บางคนบอกโอ้ไม่กล้าไปฝึกกรรมฐานหรอกเดี๋ยวจะไปบวชนะ
บอกไม่กล้ามาสวดมนต์
มันไม่ใช่ง่ายๆมันไม่ใช่ง่ายๆที่จะบวชนะ
ครับ
คือท่านให้เอากำลังเนี่ยจักรพรรดิมาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต
ครับ
ชีวิตนี้มันไม่ปลอดภัย
อ๋อ
ยุคนี้ เดี๋ยวก็เนี่ยน้ำก็จะท่วมมาเนี่ย แผ่นดินก็จะไหว
ครับ
ลมก็จะพัด โรคก็จะระบาด
ครับ
มนุษย์ก็จะฆ่ากันอีกเนี่ย มันปลอดภัยไหมล่ะ ก็เอากำลังจักรพรรดิมาเป็นประโยชน์ให้
ครับ เหมือนอย่างพ่อแม่หลายคนที่เขามีความคิดว่าไม่อยากให้ลูกเข้าวัดสวดมนต์เพราะว่ากลัวจะเสียลูกไปให้ลูกไปบวชเนี่ยกลัวจะ
ไปบวช โอ้โห นึกว่ามันจะไปง่ายๆเลย บวช
ฮะ
มันไม่ง่ายหรอกคนที่จะบวชจริงๆนี่หนึ่งเป็นทุกข์
เป็นทุกข์
สองตั้งใจ สร้างบารมี
ครับ
ใช่ คนที่มีทุกข์อ่ะพอบวชไม่นานมันก็สึก
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแรกมีทุกข์มา
ใช่ มีทุกข์โดน เมียทิ้งมั่งโดนผัวหนีมั่งอะไรประมาณนี้
ครับ
พอสบายใจแล้วก็ไปหาใหม่ ออกมาหาใหม่
อ๋อหาใหม่
ถูก
ออกไปเป็นทุกข์แล้วกลับมาใหม่
แต่บางคนก็ ตั้งใจจะมาสร้างบารมีจริงๆ